สวัสดีครับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับวันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมหลายๆคนติดตามผมจากคลิปของการทำเรื่องเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมณวันนี้นะครับผมกระทรวงการคลังเองก็ยังไม่ได้ประกาศรายชื่อของผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ออกมาโดยเมื่อปลายเดือนนะครับมกราก็ได้ออกมาประกาศว่าขอเลื่อนไปก่อนนะครับผมซึ่งจากตรงนี้ก็จากการที่ให้ได้รับข้อมูลจากกระทรวงการคลังก็คือในการสมัครบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้นะครับผมจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วนะครับผมในครั้งที่แล้วเนี่ยการพิจารณาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้จะได้รับสิทธิ์นะครับจะพิจารณาเป็นรายบุคคลนะครับผมทรัพย์สินเป็นบุคคลแต่ละบุคคลไปนะครับผมซึ่งก็ จะไม่เกี่ยวพันกับครอบครัวแต่ในรอบใหม่นี้นะครับผมก็การพิจารณาสิทธิ์นะครับผมก็จะรวมถึง ครอบครัวของคนที่เราได้เกี่ยวข้องด้วย อย่างพ่อแม่พี่น้องลูกหลานสามีภรรยาอย่างเงี้ยครับผมเขาจะ เอาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างไปประกอบกันหมดเพราะว่าอย่างสมมุติว่าเรามีรายได้เยอะแต่ภรรยาอาจจะมีรายได้น้อยซึ่งเอามาถัวเฉลี่ยหารเฉลี่ยกันแล้วเข้าเกณฑ์หรือไม่ตรงนี้อธิบาย แบบนี้เบื้องต้นนะครับก็เลยทำให้การพิจารณานั้นช้าไปเพราะว่าเห็นว่าส่งข้อมูลไปหาประมาณ สี่สิบหก หน่วยงานหลักที่ บูรณาการหรือว่า เชื่อมต่อข้อมูลกันเพื่อจะพิจารณานะครับผมตอนนี้เราก็เลยได้ แต่รอนะครับผมว่า ผลจะ ออกมาเมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้เตรียมตัวผมพูดมาบอกมาบอกอยู่เสมอนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวเวลาที่ประกาศผลออกมาแล้วก็คือหนึ่งก็คือบัตรประชาชนของเรายังใช้ได้ไหมชิปการ์ดยังใช้ได้ไหมยังอ่านได้ไหมนะครับหมดอายุหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากที่ประกาศผลออกมาแล้วถ้าเราได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์มันก็จำเป็นจะต้องใช้ถ้าได้รับสิทธิ์เราก็เอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่สามธนาคารหลักก็คือออมสินธกสแล้วก็กรุงไทยนะครับผมถ้าเราไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้เราก็ไปยื่นอุทธรณ์ซึ่งก็ซึ่งก็ต้องใช้บัตรประชาชนเช่นเดียวกันนะครับผมอย่างที่สองที่ผมให้เตรียมก็คือเกี่ยวกับ การผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วนะครับผมหลายๆท่านยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ซึ่งมันก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีแต่ว่าถ้าเผื่อเราไปผูกพร้อมเพย์แล้วแล้วก็เราก็ทราบว่าพร้อมเพย์นั้นเมื่อ ได้รับสวัสดิการนั้นเงินจะวิ่งเข้าธนาคารไหนตัวนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่เราเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็ ส่วนที่สามก็คือว่าถ้าเผื่อเขาเรียก เอกสารอื่นๆที่เราจะต้องไปอุทธรณ์นะครับ อย่างของญาติพี่น้องของเราทั้งหมดนะครับ ผมก็อยากให้เตรียมไว้ใกล้ๆตัวเลย วันนี้ผมก็มาบอกสั้นๆนะครับว่าก็อยากให้เตรียมตัวเพราะว่าหลายๆคลิปที่ทำออกไปทางระบบก็ไม่ได้ส่งออกไปสักเท่าไหร่ก็เลยเป็นห่วงนะครับ พี่น้องที่ติดตามผมผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมว่า ให้เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ สวัสดิการของรัฐเรื่องราวพากินพาเที่ยวต่างๆ สารพัดนะครับผมนานากดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ